โอเคนักกีฬาพร้อม
เอาตั้นทำไมออกไปยืนห่าง
ไม่ครับคือจับฉลาก จะล็อกแค่ A B C ที่หนึ่งอย่างเดียว แล้วก็จับมาหาใช่ครับผมก็จะเขียนชื่อทีมแล้วก็จับมาหาเลยไล่เรียงมาเลยครับ ใช่ล็อกที่หนึ่งอย่างเดียวครับผม
ระวัง ระวังต่อไป เฮ้ย ตายเดี๋ยวก็โดน
โค้ชโน้ตครับโค้ชโน้ต
ไปพร้อมไป
โค้ชโน้ตครับ
ให้ไปดิให้เดวิดไปดิ
ประชาสัมพันธ์หาตัวโค้ชโน้ตนิดนึงครับ โค้ชโน้ตโค้ชโน้ต
เฮ้ยอย่ายืนอย่างนี้เดี๋ยวเอาตั้งใจ
ครับคู่นี้ก็สำคัญนะครับผม ระวังกันด้วยนะครับยกเท้าสูงนะครับ คู่นี้ เป็นการ วัดกันเลยนะครับระหว่าง
เอ็กอย่าหนีไปดิเอ็กมากลางดิอย่าหนีไปดิ
วรัชยา จาก ทับสแก
เอ็กเล่นไปให้พอดิ
วรัชยาจากประจวบครับ พบกับ วัดนาล้อมครับ จาก ทับสแก ครับผม แย่งกันเข้ารอบนะครับผมคู่นี้ บอลยังเอาครับแพทริกตัดได้จ่ายไปทางซ้ายเดนนิส ยิงยิง ยิง เข้าไปแล้วครับผม เป็นเดนนิสนะครับ ผู้เล่นศูนย์หน้าครับของวัดนาล้อมทำสกอร์ออกนำไปแล้วครับ เอา เบอร์ 20ครับ เปิดเกมขึ้นมา 1-0 ไปแล้วครับผมตอนนี้วัดนาล้อมออกนำไปแล้วแพทริกหลุดไปอีกแล้ว ยังคุกคิกกันอยู่ครับด้านหลังประตู เคลียร์มาแพทริกใส่ไหมใส่ครับ เข้าข้างตะข่ายครับผม
เอาตั้นมากลางดิเอาตั้น
เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมา
มากลางดิขวางมากลางดิเฮ้ยเนี่ยเขาข้าหมัวนะ ได้ เอาตั้นมันไปไกลก็เฮ้ย บอสเอาตัวหน่อยบอส ระวังการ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  ไปตั้นไปเลย ได้เลยไม่ออกบอสไปบอสพลิกก็ได้ ไม่เบาไม่เบาตั้งเฉยๆบอสยิ้มวิ่ง ยิ้มไป
Вперед, ворота, беги, принимай. Давай, уходи, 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 давай, решай! Ну!
ถึงไปตั้นเอาตั้นถึงง่าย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  ไปดิเอาตั้นไปแล้วกายก็ทางไปเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป กายเดินขึ้นไปอีกกายเดินขึ้นไปอีกนั่นแหละประมาณนั้นแหละหลุดจากเอาตั้นมากายก็เก็บไง อย่าถอยอย่าถอยตั้นเล่นตั้นเล่น
Вперед, забегай, вперед!
พามากายง่ายง่ายง่ายพามาก่อนพามาก่อน ช่องเลย ไอ้ขยับพอดวิ่งพอดวิ่ง ไปติก ไปติก
เล่นน้ำดัง หยิบมาดิ ตัวอะไรนะ
เฮ้ยพอไปได้เอ็กยืนเป็นกลางเลยยืนเป็นกลางหลักคอยได้
ไปเดี๋ยวเลยไอ้พลอย
พลิกมาเอ็กเล่นมาเอา
ดำย้ายผ่านมาตั้ม
กายระวังนะกาย เฮ้ย
ไปเบียดกันต่อไปไม่เปล่าไปแดง
บอลสุดท้ายจ่ายเสียเอาไหมไม่ต้องเยอะดิกายทีเดียวพอ
ไอ้จ้ำไปข้างหน้าจ้ำมาข้างหน้า ข้ามหัว
ตั้นมาดิทำไมไม่มา
Еще, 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 подбирай, подбирай.
ไปเอ็กเร็ว
Давай, давай, уходи, открывай.
ตาย้ายผ่านง่ายตา ปล่อยไปอีก
เขาเตะข้ามหัวนะเอาตั้นระวัง
เล่นหน่อยเพชร
ไปตั้นเล่นนะไปตั้นพร้อมนะตามองบอล เนี่ยไปตั้น
เนี่ยฟอยลงมาตามมาฟอย
ทางมาไปติดให้ไปเลย
Давай, давай, давай.
เอ็กไปเอ็กไปถึง เอาพอดให้พอด
Ну, давай, Денчик, бей, бей, бей.
เลย
ไปเพชร
ตั้งครับลูกตั้งตั้งตั้งรอ
อะไรเอ็กอย่างนั้นแหละเอ็ก
คิวออกมาข้างทำไมคิว
ยาวยาว
Давай, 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 давай.
พอเอาพอเอา
ครับมาในที่สนามครับผม ออกข้างไป
เจ้าลูกแรกต้องรีบมาเลยเว้ยฮะ7 นาทีแล้ว
ไปเข้ากลาง ตายออกมาตายออกมาตายออกมา ไม่ได้ยาวไม่ได้ยาวไอ้ตั้นแค่นั้นเอง โอเค เจ็บนะกาย
กล้าเดินบ้าง นี่นะเข้าอย่างนี้นะ เดิน
พอตับมานี่ตับมานี่
เอา
บังเฉย
บ้านชะอำครับผม เรียนเชิญทีมบ้านชะอำครับ
ไม่กล้าหรอก
เรียนเชิญทีมบ้านชะอำครับผม
Уходи вперед.
เรียนเชิญทีมบ้านชะอำ ครับ
Открыть только не надо тебе рядом с игроком, тебе наоборот надо открыться от него, оторваться. Открывайся, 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 уходи
ไปเอ็ก
ทำไมไม่เปลี่ยนมาล่ะ
от него. Еще, еще, уходи.
พี่บอล ขวบ
อ๋อครับผม ทีมนี้คือ ใช่ครับผมคือเมื่อกี้จับฉลากอ่ะ ไม่มีลำดับใช่ไหมครับผม รอบที่สองโอเคโอเคงั้นถูกต้องครับงั้นถูกต้อง
แดกรูป
งั้นผมผิดเอง
แดกรูป
โอเคเข้าใจครับผมพอดีอ่า อ่าใช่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 
ให้พลอยให้เลยให้ดิ
งั้นผมประกาศผิดแล้วกัน โทษทีครับจะได้เข้าใจตรงกันโอเคครับผม อ่า เพราะต้องมีผู้ใหญ่มากำกับด้วยครับผมเด็กล้อมรอบเมื่อกี้โอ้โห ผมก็งงเลย
มาตัดขึ้นไปเล่น
โอเคโอเคครับผมถูกแล้วงั้นถูกแล้วครับผม สรุปเมื่อกี้
แกปาตันคืนหลังมาได้คืนกายมาดิ
บ้านชามเป็นกระดาษเปล่าครับเมื่อกี้
ง่ายง่ายกายง่าย
มานั่งนี่แบบ ได้อุ่นๆร้อนไหมนะร้อน
ครับผม
ไม่
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกทีมที่มาร่วมสนุกนะครับบ้านชะอำก็ไปรอลุ้น
เอาตั้งแอ็กดิแอ็ก
จับการนางฟ้านะครับ อีกทีหนึ่ง
ไปเบียดเบียดกันเบียดกันบอลยังไม่ออก
คืนมา ไป
ไม่ออก
ให้เลย
Играй! Ну, давай, удар!
แกพร้อมแก
Ничего, ничего, еще, еще, оставь.
เดี๋ยวรอคู่นี้นะครับแล้วเราก็จะทำการ จับ ฉลากรอบ8ทีมสุดท้าย ขอบคุณ ปู่นะครับปู่ มาช่วยในเรื่องของ สกอร์นะครับจดระเบียบ ขอบคุณทีมงานเนอร์เซอรี่นะครับ มาจากหัวหิน
บอสคืนมาดิคืนมาดิแอ็กอะเฮ้ย ไปจิ้มให้เอาตั้นไปเลยเอาตั้นแตะ
ตอนนี้ที่หนึ่
ง่ายง่าย
งสาย A PP United ที่หนึ่งสาย B PTG Academy นะครับ ที่หนึ่งสาย C ก็ดูคู่นี้นะครับ ก็ต้องจับฉลากอีก
กายตัวหลังแล้วกาย
นะครับ
เอาตั้นถอยมากายถอยมา
มีผล สนุกนะครับวันนี้ถือว่า ผมจัดได้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขอให้ราบรื่น อย่างนี้นะครับขอให้ราบรื่นอย่างนี้จนจบทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ขอบคุณทุก Academy
กายถอยลงไปดิถอยลงไปดิ
ขอบคุณ นะครับ
เอาบอลก่อนปึ้งพอดขยับให้มัน
ขอบคุณมาก โค้ชเบลมานะครับตามมา เห็นแล้วโค้ชเบลขอบคุณโค้ชเบลวรัชยานะครับเมื่อเช้ามีภารกิจ ไปคุมU18 นะครับ ไปไหนก็เจอกันตลอดแล้วครับโค้ชเบล
มันไม่คืนหลังรถแพทริกอะ
เพชรบุรีก็เจอหนีกันไม่ออก มาหนองหอยก็อยู่สายเดียวกันอีก <laughs> หนีไม่ออกจริงกับวรัชยา <laughs> ขอบคุณนะครับอุตส่าห์มาจากอ่าวน้อยนะครับขอบคุณทุกทีมงานนะครับ ของพี่อ้อนะครับก็มา ก็รายการต่อไปก็น่าจะไปเจอที่ หนองมะค่า นะครับวันที่30 12 และ10 ปี นะครับเห็นรายชื่อทีมแล้วก็ ในเครือทั้งนั้นนะครับในเครือ เห็นมีวัดนาล้อมนะครับมีพีพีมีวรัชยา มีหนองหอย นะครับก็ ไปเดินทางที่นู่น ขอบคุณพี่ชายนะครับอาจารย์ชายมาจากบ้านชะอำนะครับ
เดนิส เดนิส
ขอบคุณครูป๊อก
Иди на
โรงเรียนกิติคุณนะครับ ขอบคุณโค้ชกี้นะครับในค่ายธนรัตน์
โอเค
พี่หมึกนะครับพี่ใหญ่ พีพียูไนเต็ดโค้ชบีเนอร์เซอรี่ นะครับ คุณโค้ชเบลวรัชยาโชคถาพร ครูต้นทีมงานผู้ปกครอง นะครับ
ไปได้ไปได้ยิงให้ได้ได้เร็ว
ขอบคุณทุกท่านทีมงาน ฝ่ายจับกรรมการนะครับขอบคุณทุกคน นะครับ ทับใต้ครูโจนะครับ ขอความช่วยเหลือไม่เคยปฏิเสธนะครับ พี่ๆทั้งนั้น
ออกฟังออกไป
วันนี้อากาศดีนะครับแดดไม่แรง
เส้นเลย
มีลมนิดหน่อยนะครับเป็นใจเหลือเกินวันนี้
เยี่ยมพอนั่นแหละแค่นั้นเอง
ดูบอลเบอร์ 7ยิงเรียบร้อย
แพทริกแพทริก
วัดนาล้อมขึ้นนำ
ได้ออกซ้าย
รัชยา
ได้ออกซ้ายไป
4-0เปลี่ยน พลาสติกออกนะครับเปลี่ยนพลาสติกออก เอาน้องอะไรลงไปเนี่ย เบอร์ 9
ให้ง่ายๆแหละบอลออกบอลออกขยับ
ตัวบอลนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เหลืองส้ม
เราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับเด็กๆในรุ่นนี้
เล็กเอา มาเหลืองส้มแลบดิองลีแลบเร็ว
นะครับ ประตูของวัดนาล้อม เบอร์ 7อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าคนไหนลูกอาจารย์เบิร์ต นะเบอร์ 1หรือเบอร์ 7นี่แหละ
กายแลบดิกายแลบไปเอา
ลูกพี่เบิร์ตนะครับ
กายขึ้นไปเลยกายเติมไปโมงไปโมง
ขอบคุณ นัทสปอร์ตนะครับเสื้อพิมพ์ลาย นะครับเสื้อกีฬานะครับ ที่ มอบสนับสนุนถ้วยรางวัลมาให้กับทุกทีมในวันนี้นะครับ ขอบคุณนัทสปอร์ต น้องที่น่ารักนะครับ
เก็บเก็บเก็บกายเก็บ
เสื้อผ้าสวยๆก็
เอาพอแยกหน่อยแยกหน่อยเข้าแยกหน่อยเร็ว
ให้ทีมงานนัทสปอร์ตออกแบบได้นะครับ
เอ็กซ์นนละองเลียเห็นไหม โอ้ยเอ็กซ์จะเลี้ยงอย่างเดียวเลยทำไมวะเนี่ย
มาพอเอาพอเอา
ให้กายไปดิกายเล่น
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เก็บเอาตั้นเก็บง่ายๆไอ้ใดให้ไปดิ
ในรอบ8ทีมนะครับเราจะเตะ2ครึ่ง ครึ่งละ12นาทีนะครับ ฟาว
เอ็กหยอดแม่นๆได้เอ็กหัวไอ้พอละ
ทุกทีมอย่าเพิ่งกลับนะครับทุกทีมมีลุ้นนะมีลุ้นหมดทุกทีมแหละ6ทีมที่ได้อันดับ3และอันดับ4ก็ยังมีลุ้น
เอ็ก
จับฉลากเข้ารอบ
ไม่มีมุมอย่ายิงดิหยอดเข้าไปที่หัวไอ้พอละ
8 ทีมสุดท้ายเหมือนกัน นะครับ เมื่อจับฉลาก ได้8ทีมสุดท้ายแล้วนะครับทีมที่ไม่ได้เข้ารอบ
พอ
เราจะมีการมอบ
น้องใดวิ่งเข้ามาเห็นเปล่าวะ
ถ้วยรางวัล นะครับเป็นที่ ระลึกนะครับโดย มอบโดย น้องนัท
กาย
นะครับน้องนัทตอนนี้มาถึงแล้วนะครับน้องนัทมาถึงแล้ว
นั่นแหละห้อยไว้
นะครับก็
เอาตั้นมันขึ้น
เดี๋ยวจะทำการ
กายเข้าไปกลางเลย
จับฉลากเสร็จก็ทำการมอบถ้วยรางวัลนะครับ
นั่นแหละ
วันนี้เป็นรุ่นU10 นะครับ
ช่วยกันแย่งบอลหน่อยต้า
5-4
กายตัวหลังกายตัวหลัง
ขอตีขึ้นบนหน่อยขอขึ้นไปบนหน่อยขึ้นไปบนหน่อย
คือไม่ใช่หรอก
องลีเล่นมาช่วยพี่หน่อยองลีเร็ว
ไม่ได้ ปีหน้า
ไอ้ใครเลย
อันนี้เป็นรายการแรกนะครับครั้งแรกของสนามคุ้งกระพันนะครับขอบคุณทางเจ้าของสนามนะครับ ที่ให้สนาม ทำการจัดการแข่งขันในวันนี้นะครับขอบคุณแม่นอด
กายตัวหลังนะกายตัวหลังนะกายตัวหลัง
นะครับพ่อแชมป์ นะครับขอบคุณ เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ มาใช้บริการได้นะครับ สนามนี้เราทำการเปิดให้ เช่าใช้ สถานที่ได้นะครับ
เฮ้ยคู่ดิเฮ้ยอย่ายืนคุยพออย่ายืนคุย
เรามาดูบอลกันต่อนะครับอยู่ที่วัดนาล้อมไปแล้วครับติดเครื่องติดเครื่องวรัชยาทำไง บอลออกไปนะครับวัดนาล้อมทุ่ม ติดกองหลังวรัชยา สกัด เรียบร้อยนะครับวัดนาล้อมออกนำนะครับ
เอ็ก
เด็กๆไม่ต้องสนใจเรื่องสกอร์นะครับเล่นให้มีความสุขนะครับ
พอ สไปเล่นกลางให้เอ็กมาเล่นขวา
กิจกรรมวันนี้จัดเพื่อเด็กๆพวกหนูทุกคนนะครับเล่นให้มีความสุขสนุกไปนะครับ ประสบการณ์นะครับเก็บเกี่ยวไปเยอะๆในสนามนะครับ
ไปเอ็กไปเอง
ประสบการณ์
ไปเองยิงให้ได้
นะครับ เซฟได้นะครับยังอยู่ ประตูออกบอลมาแล้วติดวนาล้อม ทำยังไงวนาล้อมไปอีกแล้วติดเครื่องยิงติด เรียบร้อย ว้าว ไม่เป็นไรนะครับขอให้เล่นให้มีความสุขนะครับแล้วมันจะออกมาดีเอง นะครับสู้ด้วยใจไปด้วยกันนะครับ ใครจะรู้สักวันเราจะเป็นนักกีฬาอาชีพก็ได้นะครับนักกีฬาอาชีพ นะ ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ยิง ออก หมดเวลา